สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่อง Mr. PTB 3เหมือนเดิมนะครับน้องๆวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Roblox นะครับใน map ที่ชื่อว่าปราสาทของฉันนะครับอาณาจักรของฉันปราสาทของฉันเนี่ยคล้ายๆกัน ก็มาถึงปุ๊บเราก็สร้างก่อนเลย ก็เดี๋ยวนี่นะตัดไม้ <laughs> คือเราต้องตัดไม้น้องๆแล้วก็มาแลกเป็นเงินครับแล้วเราก็จะสร้างบ้านคนงานกับทหารนะครับน้องๆก็เขาจะมีให้สร้างนะแล้วก็ขยายอาณาเขตไปเรื่อยๆนะครับน้องๆเห็นข้างหน้านู้นไหมไอ้ที่มันเป็นสีฟ้าๆนู่นข้างหน้าตรงนู้นน่ะนั่นน่ะมองไปตรงๆไปเลยนะก็คือเราต้องขยายอาณาเขตให้ถึงตรงสีฟ้านั้นแล้วเราก็จะเก็บเงินคือซื้อเป็นอีกเมืองหนึ่งก็คือจะเป็นอียิปต์เป็นอะไรคือพัฒนาไปเรื่อยๆครับคืออัปเกรดปราสาทไปเรื่อยๆประมาณนี้แล้วก็ต้องเก็บต้นไม้มาเรื่อยๆครับเนี่ยเห็นไหม เก็บไปเรื่อยๆเปิดไปเปิด ก็คือเดี๋ยวเราต้องอัพบ้านคนงานแล้วก็ทหารนะครับน้องๆอัพไปเรื่อยๆเลยนะครับ ต้องมาแลกก่อน <laughs> มาทับเงินก่อนนะ หลังจากที่เต้อัพมาสักพักใหญ่นะครับเต้ก็จะมีลูกน้องด้วยเห็นเปล่าลูกน้องทหารแล้วก็จะเป็นคนงานตัดไม้แต่เราก็ช่วยตัดไม้ <laughs> ไปด้วยประมาณนี้แหละครับแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆนะ นี่ก็จะมีให้ซื้อนะครับมีค่ายทหารมีป้อมปราการ แล้วก็มีเหมือนไอ้รูวาร์ปที่เหมือนกับว่าเราไม่ต้องวิ่งไปถึงปราสาทนะครับก็ใช้ได้นะ สร้าง อ้าว ติดกำแพงนะสร้างใหม่ ต้องหมุนหน่อยครับโอเคนี่เห็นไหมนี่แล้วก็อัปเกรดได้ด้วยนะ นี่ช่วยกันตัดไม้ช่วยกันตัดไม้ ตัดเยอะๆครับน้องๆ let's go ดูข้างบ้านเรานะโอ้โหเขาแบบอลังการมากเลยบ้านเขาเป็นแบบสีเขียวขจีนะครับปราสาทก็คือเดี๋ยวเราต้องอัพไปเรื่อยๆครับอัพปราสาทไปเรื่อยๆนะคือเหมือนกับว่าเดี๋ยวต่อไปมันจะเป็นเมืองอียิปต์อย่างเงี้ย แล้วก็ จะเป็นเมืองอุ้ยหลายเมืองเลยแต่เราก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆถ้าเอาแนวนี้อันนี้ก็คล้ายๆเป็นขยายอาณาจักรมากกว่าเนอะ ไม่ใช่ simulator เนอะเพราะ simulator มันจะต้องมีเลี้ยงสัตว์เนอะมันจะมีผู้ช่วยใช่ไหมครับ ประมาณนี้ นี่เราก็บางทีเราก็จะเจอของรางวัลด้วยนะอย่างเช่นเงินหีบสมบัติอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ buff ต่างๆนะเมื่อกี้นี้ก็เต้ก็เจอ buff เลยนะครับ ก็คือเพลินดีน้องๆก็เล่นก็สนุกดีครับแล้วก็จะมีเหมือนโจรสลัดมาขึ้นบกเราต้องมีทหารนะถ้างั้นโจรสลัดขึ้นมาเราไม่มีทหารนะโจรสลัดมันจะไล่ฆ่าคนงานเราหมดเลยนะทำให้เราไม่มีคนงานตัดไม้นะครับ นี่ก็ขยายไปเรื่อยนะเต้ก็ขยายไปเรื่อย ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงจุดหมายแล้วนะครับถ้าถึงจุดหมายแล้วเราก็จะอัพได้นะครับ น้องๆหลังจากพี่เต้เล่นมาสักพักนะพี่เต้ก็ถึงวาร์ปถึงแล้วนี่ต่อไปเป็นเมืองอียิปต์นะครับเสียเงิน 6,000 นี่ก็ขยายใหม่นะเห็นไหม พอเมืองอียิปต์แล้วต่อไปก็จะเป็นเมืองอื่นครับน้องๆเราก็จะซื้อเหมือนเดิมทรงเดียวกัน แต่เมื่อกี้นี้พี่เต้ตังเหลืออยู่ประมาณ 7,000 กว่าเห็นปะก็สบายน่าจะไวกว่าหน่อย แล้วก็ตัดไม้แล้วก็อัพบ้านคนเลยประมาณนี้ กระท่อมอุ้ยกระท่อมคนงานอ๋อแรกๆมันจะถูกเนาะเต้ก็ลืมไปครับ แรกๆมันก็จะถูกนิดนึงอ้าว ลืมหมุนไปอัพปราสาท ต้องหมุนออกมาก่อน อ่ะนี่แล้วก็อัปเกรดได้เลยนะแต่เต้เดี๋ยวก่อนเต้สร้างก่อนสร้างกระท่อมคนงานแล้วเดี๋ยวเปิดรัวๆเลยมี 7,000 เหลือแต่เมื่อกี้ 7,000 ก็ถ้าไงน้องๆก็เก็บเงินพอแบบไกลๆใช่ไหมเงินมันจะวิ่งเยอะกว่าแล้วก็เก็บมาเยอะๆเลยแล้วก็มาต่อทุนเอาครับตรงนี้มันจะได้ไม่ต้องเหนื่อยอะไรบ้างนะมันจะได้ไปได้ไวด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้เงินมันจะเด้งขึ้นช้านะแต่ถ้าตรงแบบคือแมปใหญ่ๆแล้วเงินจะเด้งไวมากกว่าแล้วก็ดองจากเงินตรงนั้นมาแล้วก็มาแมปใหม่มันก็จะได้ไปไวขึ้นนะครับน้องๆ ตอนนี้เราก็เป็นอียิปต์แล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวก็อีกหลายเมืองเลยน้องๆคือเราสร้างแล้วดูน่าจะประมาณอีก 5-6 เมืองเลยอะครับก็คืออีกสักพักหนึ่งเลยนะแต่ก็เล่นเพลินๆครับน้องๆทางบ้านนู้นเราก็แซงเขาแล้วนะ ตอนแรกเขาก็เรา ตอนแรกเราตามเขาอยู่ตอนนี้เราก็แซงแล้วเรากลายเป็นอียิปต์แล้วเมืองอียิปต์แล้วหรือว่าเขาจะดองก่อนก็ไม่รู้นะครับแต่ของเราก็ ลองขออัปเดต map ก่อนเผื่อเงินจะวิ่งมากขึ้นกว่าเดิมนะ อันนี้เราก็มาอัพก่อนโอ้ยนี่ทหารเห็นไหมเนี่ยน้องโจรสลัดนี่ เรายังไม่มีบ้านทหารไงดูมันมาไล่ฆ่าเห็นปะ มันก็ต้องสร้างก่อนสร้างโรงทหารก่อน ไม่ได้แล้วมาไล่ฆ่าคนงานเต้นะตายหมดพอดี ทหารแล้วมาแล้วจ้าต้องช่วยก่อนเราก็มีอาวุธนี่ซับมันนี่ทหารแล้วออกมาแล้วแต่งชุดทหารเป็นกรุงอียิปต์เลยนะครับตอนแรกยังเป็นเหมือนกรีกเป็นโรมอยู่นะครับน้องๆอันนี้ก็แต่งตัวบ่งบอกเลยนะครับว่าเป็น อียิปต์นะครับ เงินเราก็มีประมาณ900กว่านะ เห็นไหม ก็คือถามว่าเล่นเพลินๆเลยน้องๆก็ แบบก่อนหน้านี้ที่เต้ลงไปนะก็ฮาดีนะที่ว่าเป็น NPC ครับคือเราก็ต้องเนียนเป็น NPC อ่ะน้องๆอย่าทำแบบให้มันมีพิรุธไงเพราะว่าถ้ามีพิรุธเสร็จในอำเภอมันจะไล่ยิงเราได้เนอะเราก็ทำเป็นเนียนเนียนไปแต่ว่าภารกิจเราต้องทำนะถ้าภารกิจเราทำไม่เสร็จเราก็จะแพ้นะครับแต่ว่าถ้าเราทำภารกิจเสร็จก่อนที่ ท่าน นายอำเภอเขาจับเราได้เราก็จะชนะ ก็คือจะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ เอาจริงๆแล้วก็ฝากไว้เป็นอีกเกมหนึ่งสำหรับน้องๆที่ชอบเล่นแบบเพลินๆสร้างฐานแนวแบบ เก็บ สร้างฐานไปเรื่อยๆเลยประมาณนี้ก็คืออันนี้มันจะคล้ายๆเหมือนเกมที่มันเป็นแพรอยู่อันหนึ่งน้องๆมันจะเป็นเหมือน Skibidi Toilet ครับที่จะเรียก Skibidi Toilet มาแล้วเพื่อต่อต้านโจรสลัดเนาะเราเป็นแพแล้วเราก็ต้องอัพ Skibidi อัพปืนอัพอะไรเพื่อต่อต้านไม่ให้คิตตันในแพเราโดนโจรสลัดทำลายประมาณนี้ก็คลิปนี้เต้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับน้องๆก็ใครว่างๆก็เข้ามาดูเข้ามารับชมเต้หน่อยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เต้หน่อยละกันครับแล้วก็อย่าลืมติดตามนะกดติดตามมาคือใครมีเกมอะไรแนะนำมาเดี๋ยวเต้จะลองไปแวะไปดูอันนี้ก็ เต้ก็เล่นเกมที่ทาง Roblox เขาแนะนำมานะครับก็ได้เท่านี้แหละเราก็หาเกมเล่นกันไปเรื่อยๆเนาะก็ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับวันนี้